ชีวภัณฑ์นะคะหมายถึงกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสิ่งมีชีวิตเนาะ มันจะแยกมาจาก ชีวะก็คือชีวิตกับผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวภัณฑ์ก็คือผลิตภัณฑ์จากสิ่งมีชีวิต ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราพูดถึงกันก็จะเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์ที่เอามาใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา แบคทีเรียนะคะไวรัส นะคะแล้วก็กลุ่มของผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีตัวจุลินทรีย์ ที่สามารถที่จะชักนำให้ พืชอาจจะเกิดความต้านทานกับแมลงศัตรูพืชหรือว่าไปช่วยยับยั้งการกินของศัตรูพืชกับพืชที่ปลูก ถ้ามีศัตรูพืชนะคะเราจะพูดถึงการใช้ชีวภัณฑ์ละ เราเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนเตรียมดินเลยนะคะหลังจากไถไปแล้ว สองสาม ครั้งดูว่าดินร่วนซุยพอละพร้อมที่จะปลูกแล้วนะคะ เราใช้ชีวภัณฑ์เมตาไลเซียมจัดการกับกลุ่มแมลงในดิน เพราะว่าตัวเมตาไลเซียมเนี่ยเขาเป็นจุลินทรีย์ภายในดินอยู่แล้วนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติแล้วที่สำคัญคือเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมแมลงศัตรูพืชในดินนะคะปรับตัวได้ดีปรับตัวได้ไวนะคะจัดการได้ทั้งมดจิ้งหรีดแมลงกระชอนด้วงตัวอ่อนด้วงชนิดต่างๆนะคะจัดการพลิกฟื้นใหม่ทั้งหมดเลย โรยชีวภัณฑ์หรือว่าจะใช้วิธีการผสมน้ำและฉีดพ่นไปก็ได้นะคะแล้วก็พรวนหลังจากนั้นยกแปลง นะคะขึ้นแปลงยกแปลงปลูก ทีนี้วิธีการหรือว่าเทคนิคอยากจะให้ชีวภัณฑ์มีประสิทธิภาพเนี่ยให้ใช้น้ำส้มควันไม้ก่อนหนึ่งวันฉีดพ่นนะคะแล้วหลังจากนั้นใช้ตัวชีวภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่ในการกำจัดแมลงเนี่ยฉีดตาม นะคะ ต้องบอกว่า น้ำส้มควันไม้ทำให้แมลงอ่อนแอ แล้วก็ ยับยั้งหยุดการกินกินน้อยลง เสร็จแล้วตบท้ายด้วยชีวภัณฑ์ชีวภัณฑ์จะทำงานได้ดีขึ้นหลังจากที่แมลงอ่อนแอลง นอกจากกลุ่มของชีวภัณฑ์แล้วเนี่ย เราก็จะพูดถึงกลุ่มของแมลงตัวห้ำที่จะเอาไปใช้ในแปลงนะคะตรงนี้ก็จะมี มวลเพชฌฆาต นะคะมวลเพชฌฆาตใช้ในการกำจัดพวกหนอนผีเสื้อ ด้วงแมลงค่อมทองแล้วก็ในกลุ่มของแมลงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยจากกลุ่มแมลงปากดูด แล้วมวลเพชฌฆาตเนี่ยช่วยกินเพลี้ยอ่อนได้ไหมช่วยได้แต่ว่ามวลเพชฌฆาตจะต้องเป็นในช่วงประมาณวัยหนึ่งถึงวัยสองนะก็คือช่วงที่เขาตัวเล็กเนี่ยเขาก็จะกินเหยื่อที่มีขนาดเล็กพอเขา โตขึ้นมาเป็นตัวอ่อนวัยที่สามจนกระทั่งถึงตัวเต็มวัยเนี่ยเหยื่อของเขาก็จะเป็นกลุ่มเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อชีวภัณฑ์จากร้านขายสารเคมีนะคะ ให้สังเกตนิดนึงว่าชีวภัณฑ์ของเขาเนี่ยวางอยู่ในตู้ขายยาที่เขาเป็นกลุ่มของยาป้องกันกำจัดพวกเชื้อราแบคทีเรียอะไรพวกนี้ไหมนะคะ ถ้าเห็นแบบนั้นเนี่ยควรหลีกเลี่ยง เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยชีวภัณฑ์เป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ เขาไปเจอไอไปเจอพวกสารระเหยที่มันออกมาจาก จากตู้ยาที่เป็นกลุ่มของยาฆ่าแมลงยาฆ่า อะไรอะเชื้อราแบคทีเรียเนี่ยมันก็จะส่งผลข้างเคียงกับชีวภัณฑ์ทำให้ประสิทธิภาพลดลงได้ด้วย กลุ่มงานอารักขาพืชนะคะของกรมส่งเสริมหรือกรมวิชาการเกษตรก็แล้วแต่ที่จะมีจุด ที่บริการสำหรับเกษตรกร อันที่สองก็คือสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยที่มีหน่วยงานหรือว่ามีงานวิจัยเกี่ยวกับการผลิตชีวภัณฑ์นะคะอย่างต่อเนื่องของมอเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะคณะทรัพยากรธรรมชาติก็จะมีสอง สองแหล่งก็คือ จุดหนึ่งจากหน่วยผลิตมวลเพชฌฆาตนะคะมี ชีวภัณฑ์แต่ชีวภัณฑ์อันนี้เนี่ยเราบอกว่าได้จาก การผลิตของเครือข่ายเกษตรกรทางภาคกลาง นะคะกับอีกอันนึงก็คือหน่วยผลิต ชีวภัณฑ์ นะคะภายใต้การควบคุมของคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะเรามีสองแหล่งซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะเลือกได้ นะคะไม่บอกว่า เขาจะเลือกที่ไหนแต่อยู่ที่ว่าเขาเอาไปใช้แล้วเนี่ย ชีวภัณฑ์ของแหล่งไหนเนี่ยมัน เอาไปใช้แล้วเขาสามารถติดตามผลและเห็นประสิทธิภาพดีกว่ากันว่าอย่างนั้นดีกว่า นะคะ